กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Cookie Run Kingdom ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวน้องจิ้งจอกเก้าหางกันนะครับ ซึ่งคุกกี้น้องจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยเราจะสามารถได้มาครับผมโดยการสุ่มนะครับผม ซึ่งมันจะอยู่ในตู้นี้นะครับผมเราสามารถเช็คดูครับผมคุกกี้ครับผมในส่วนของ rate ได้เลยนะครับ อัตราตอนนี้ครับผมก็คือ 0.16% นะครับ ก็เป็นหนึ่งในคุกกี้ที่ epic ครับ วันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวว่าตัวของน้องเก่งแค่ไหนนะครับผมและถ้าเกิดจะจัดให้น้องเก่งๆต้องทำอย่างไรนะครับโอเค มาอย่างแรกครับผมอยากให้ดูความสามารถของคุกกี้จิ้งจอกเก้าหางกันก่อนดีกว่านะครับผม skill ของน้องจิ้งจอกนะมีดังต่อไปนี้ครับผมก็คือจะกลายร่างเป็นคุกกี้ครับผมและสร้างความเสียหายรอบตัวครับและจากนั้นจะทำ debuff ดึงดูดดวงไฟจิ้งจอกจะลอยไปทำการโจมตีรุนแรงครับผมจากระยะไกลนะครับผมและตอนหลังจะกลับมาเป็นจิ้งจอกอีกครั้งครับเอาง่ายๆนะครับผมคือสรุปก็คือตอนแรกอะตัวของน้องจิ้งจอกนะครับผมจะเป็นตัวจิ้งจอกสีขาวน่ารักน่ารักครับผมก่อนเลย จากนั้นพอเรากดใช้ skill น้องจะเปลี่ยนร่างเป็นคุกกี้ครับผมและก็ทำการสร้างความเสียหายและสร้าง debuff ดึงดูดให้ครับผมให้กับศัตรูจากนั้นจะทำการโจมตีเปลี่ยนการโจมตีเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับคือปล่อยลูกไฟออกไปนะครับผมและสร้างความเสียหายครับจากนั้นพอหมดเวลานะครับผมก็จะกลับมาเป็นจิ้งจอกอีกครั้งครับโดยส่วนตัวแล้วความสามารถของตัวน้องเนี่ยเริ่มจาก cooldown กันก่อนนะครับผม cooldown ของน้องจิ้งจอกเนี่ยใช้เวลา 14 วินาทีนะครับ skill ยอมรับว่าส่งผลนานไหมก็ถือว่านานใช้ได้นะเพราะว่ากว่าจะเปลี่ยนจากคุกกี้ครับผมเป็นจับมาเป็นจิ้งจอกอีกรอบนึงเนี่ยก็ใช้เวลานานเอาเรื่องนะ เอาละครับ ทีนี้เรามาดู gameplay กันก่อนดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาไปลุยด่านกันเลยแล้วกันนะครับ นะ โดยผมจะเอาในส่วนของน้องจิ้งจอกครับผมเอามาตัวเดียวนะกับเอเพโซ1ตัวกับตัวของคัสตาร์ดมาครับผมเราจะได้เห็นรีเวลง่ายๆนะครับ อ่ะเริ่มเลยนะครับ ด่าน hard นะครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับผม เดี๋ยวเอาแค่นี้ก็แล้วกันนะครับเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็น น้องนะครับผมเปลี่ยนน้องน้องจะเปลี่ยนกลายเป็นจิ้งจอกเก้าหางนะครับผมแล้วก็ทำการโจมตีนะครับ เห็นไหม แน่นอนครับผม damage มันอยู่ที่เอพิโซอยู่แล้วนะครับผมแต่ให้ดู step การโจมตีนะครับผมของน้องจิ้งจอกนะ น้องเนี่ยสังกัดอยู่สำนัก fighter นะครับผมก็คือโจมตีแนวหน้าคือเป็นแท้งก็ได้ถึงดับหนึ่งและก็สามารถจะใช้ได้ถึงดับหนึ่งครับ นะ เนี่ยครับผมสังเกตเลยว่าค่อนข้างจะเปลี่ยนร่างเนี่ยใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะกลับมาเป็นจิ้งจอกอีกรอบหนึ่งนะ ฮะตอนเปลี่ยนสถานะเป็นจิ้งจอกเนี่ยก็ไม่ได้มี buff หรือ stat อะไรเพิ่มมากขึ้นครับผมแค่เปลี่ยน pattern การโจมตีนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นการโจมตีระยะไกลนะและตอนเปลี่ยนตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะติดสถานะเป็น debuff สายดึงดูดด้วยนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับผมอันนี้ก็คือ pattern ของน้องจิ้งจอกกันนะครับเรากลับมาพูด step การเล่นดีกว่านะ ต้องบอกเลยว่าน้องจิ้งจอกเนี่ยตอนที่เขาเปลี่ยนร่างจากจิ้งจอกนะครับผมเป็นคุกกี้เนี่ยก็จะโดดมาจากเขาจะทิ้งแนวหน้าครับผมและมาอยู่ตำแหน่งแนวกลางนะครับนะคือเรียกว่า ต้องยอมรับว่า ละทิ้งหน้าที่ครับผมนะจากการที่อยู่แนวหน้าเนี่ยก็คือจะมาอยู่แนวกลางดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไม่สามารถใช้น้องเป็นแทงได้อย่างจริงๆจังๆนะครับ แต่การโจมตีของน้องเนี่ยที่ตอนเปลี่ยนร่างขึ้นมานะครับผมจะสร้างความเสียหาย 170% ตัวส่วนนี้มันก็ทำให้ศัตรูค่อนข้างจะชะงักได้ถึงระดับหนึ่งนะ เพราะว่าจะติด debuff ดึงดูดนะครับมันก็โอเคแหละนะจากนี้ครับผมก็จะเปลี่ยนการโจมตีครับผมเป็น 230% ต่อการโจมตี1ครั้งก็ถือว่าใช้ได้นะ โดยรวมๆแล้วเนี่ยน้องจิ้งจอกเนี่ยครับผมก็คือ เอาง่ายๆเลยก็คืออย่าไปหวังพึ่งอะไรกับน้องแกเลยครับสั้นๆนะถามว่าเก่งไหมโหดไหมคือต้องบอกเลยว่าไม่เก่งไม่โหดแต่ก็ไม่ได้แย่อะไรมากมายอยู่ระดับกลางๆโดยสมบูรณ์นะครับเพราะว่าเอาจริงๆก็คือการเปลี่ยนร่างการโจมตี skill ของน้องแกค่อนข้างจะเปลี่ยนนานนะคือเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คืออยู่นานพอสมควรอันนี้คือจุดเด่นที่น่าสนใจครับผมนะดังนั้นเนี่ยตัวของน้องแกเนี่ยก็คืออย่าไปหวังพึ่งอะไรมากมายก็คือง่ายๆก็คือเอามาเป็นตัวตีทำ damage ธรรมดานะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยากจะให้ตัวน้องเขาอยู่สถานะเป็นจิ้งจอกให้เป็นคุกกี้นันเลเวลบ่อยๆเนี่ยก็แนะนำนะครับผมท็อปปิ้งที่น่าสนใจผมขอแนะนำเป็นท็อปปิ้งลด cooldown ครับทำไมถึงแนะนำเป็นลด cooldown นะเพราะว่าตัวของน้องอ่ะเขาเปลี่ยนร่างหนึ่งทีกว่าจะกลับไปร่างจิ้งจอกอ่ะค่อนข้างจะใช้เวลานานเอาเรื่องดังนั้นเนี่ยพยายามคงสภาพให้อยู่ในสถานะจิ้งจอกเก้าหางให้บ่อยๆนะครับผมสถานะคุกกี้นะครับผมให้บ่อยๆมันจะคุ้มนะเพราะว่าการโจมตีของน้องจะเป็น 230% ดังนั้นเนี่ยก็ ออฟหลักนะครับผมออฟหลักก็คือ cooldown ส่วนออฟรองนะครับผมก็แนะนำเป็นความเร็วในการโจมตีนะเพราะว่า skill ของน้องก็คือว่าตีได้เรื่อยๆนะการออก skill ก็ถือว่าค่อนข้างจะไม่ได้ช้าและก็ไม่ได้เร็วเกินไปถ้าเกิดเราได้ออฟนะครับผมเป็นสายเพิ่มโจมตีเข้าไปเนี่ยตรงส่วนนี้มันจะช่วยได้เยอะนะดังนั้นสรุปง่ายๆครับผมน้องจิ้งจอกเก้าหางคือกลางๆครับผมไม่ได้ดีไม่ได้แย่นะถามว่ามีได้ไหมมีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรนะออฟนะครับผมท็อปปิ้งที่แนะนำก็คือเป็นลด cooldown ออฟรองเป็นความเร็วในการโจมตีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ถามว่านอกจากเอามาสุ่มนะครับผมจากตู้กาชาได้แล้วนะเรายังมีกิจกรรมนะครับผมสามารถจะสุ่มหาน้องแกได้ด้วยนะครับผมก็คือถุงนำโชคจากตรุษจีนนะครับเราก็ทำ quest นะครับผมสะสมถุงนำโชคให้เรียบร้อยแล้วก็กดใช้ถุงนำโชคครับเราสามารถจะทำการสุ่มนะครับผมมีโอกาสสุ่มได้นะครับผมน้องจิ้งจอกด้วยมาใช้ด้วยนะครับ โอ้โหนึกว่าจะได้นะครับผมเสียแวบๆเลยนะอ่ะก็จะประมาณนี้ครับผมถ้าเกิดท่านไหนนะครับผมสนใจนะว่าจะปั้นน้องจิ้งจอกมาใช้นะครับผมก็แนะนำเลยว่า เอาน้ำตาลกรวดไปทุ่มกับตัวอื่นดีกว่านะครับผมแต่ถ้าเกิดท่านไหนทีมพร้อมแล้วเนี่ยจะเอามาทุ่มก็ได้นะเพราะว่ายอมรับว่าน้องแกน่ารักจริงนะครับต้องบอกว่าน้องจิ้งจอกเนี่ยก็ขึ้นชื่อนะครับผมตั้งแต่ Cookie Run มาแล้วตั้งแต่เราวิ่งกันแล้วครับผมว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่ใช้ยากนะพอเข้ามา Kingdom นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับผมที่ยังใช้ยากเหมือนเดิมไม่เคยทิ้งเชื้อนะครับผมไม่ว่าจะอยู่เกมไหนก็ตามนะแต่ขอรับประกันได้เลยว่าน้องแกน่ารักครับผมเอามาเดินในเมืองก็คุ้มแล้วนะครับอย่าลืมเอาน้องจิ้งจอกไปทำงานหนักนะครับผมอย่างเช่นงานผ่าฟืนเนี่ยรับรองสนุกแน่นอนนะครับโอเควันนี้ผม HotspringCat ก็ขอรีวิวเพียงแค่นี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ